มาแล้วมาแล้วครับผมมื้อนี้ทำอยู่ทำกินเมนูบ้านๆมื้อนี้ ทอดหมูสามชั้นครับนี่ครับแต่ว่าเลาะเอาหนัง ออกเนาะ นี่ครับ มีส่วนเนื้อผสมกันครับ เอามาทอด เอาแบบ พอดีพอดีกรอบนอกนุ่มในเนาะครับเฮ็ดกินดูง่ายๆวิถีบ้านๆปลาสายเปย์ครับ ทอดหมูสามชั้นครับ
ใส่กะเพราเลย
นี่ก็อีกเมนูหนึ่งใบกะเพราเก็บสดๆจากสวนครับนี่ มาคัดเลือกคัดเอา ยอด อ่อนๆใบหอมๆโหระพาปลูกแบบธรรมชาติเกษตรอินทรีย์ครับนี่ กลิ่นหอมดีเด้อนี่เด้อ เป็นแบบ กะเพราธรรมชาติ นี่ครับ โอ้ยไร้สารพิษนะครับนี่ งามๆยอดงามๆเลยครับ มาพลิกมาคนให้สุกยอดอย่างนี้นี่พลิกด้าน แค่นี้ครับเริ่มแล้วครับเริ่มที่สุกพอดีแล้วนะ
แล้วก็ทอด
แล้วก็ เอาให้กรอบกรอบนอกกว่านี้หน่อยนึงนะ
ทอดน้ำมันหลายก็เสีย
กรอบนอกนุ่มในเวลากินจะได้แซ่บๆนัวๆครับ
แล้วก็ออกหมด เนี่ย น้ำหลาย
ตอนนี้ก็พอดีพอดีแล้วนี่พออยู่พอกิน นี่เสร็จเรียบร้อยแล้ว กรอบนอกนุ่มในนี่ครับสีสันทองแดงเลยใส่ถ้วยใส่ชาม พร้อมอยู่พร้อมกิน เมนูง่ายๆทำกินบ้านๆนี่อีกหนึ่งเมนู หมูสามชั้นหั่นซอยเป็นชิ้นพอดีปากพอดีคำเอาลงมาเลย
น้อยๆเออ
เอาลงมาผัดรวน น้ำมันนิดหน่อยไม่ต้องเยอะหรอกเพราะว่าหมูสามชั้นก็มีน้ำมันติด ผสมมาอยู่แล้ว เมนูยอดฮิต ประจำบ้านทุกครัวเรือนครับนี่ที่มาทำ ผัดกะเพราหมูสามชั้นครับนี่ล้วนๆกับไปให้หมูเขา เริ่มสุก พอดีพอดี พอประมาณควรสักหน่อยนะครับ
หลายสุดใจ
ใส่ตามไปด้วยพริกแกงนิดหน่อยเนาะ ถ้าคนชอบเผ็ดก็ค่อยใส่เยอะๆแต่นี่ล่ะเอาแบบพอดีพอดีเอาเผ็ดนิดหน่อยไม่ต้องเผ็ดเยอะเนาะ
แล้วอยู่ทั้งเหลือนี่ เดี๋ยวน้ำปลาใส่ มันก็ออก
ใส่น้ำปลาปรุงรสชาตินิดหน่อย
น้ำมันออก
น้ำมันหอยเพิ่มความแซ่บความนัว ความหอมจากน้ำมันหอย เฮ็ดง่ายๆปรุงง่ายๆบ่หลายขั้นตอน
น้ำมันออก
เอาแบบพอดีพอประมาณ
ไม่
ผัดคงเลงคงเลง ให้เข้ากันกับเครื่องปรุงนะครับเนี่ย น้ำตาลทรายนิดหน่อยตามชอบ
เอาน้ำใส่สักนิด
ผงนัวขยายความแซ่บ รสชาติจวดจวดนัวนัวผงนัว ตามชอบเนาะชอบก็ใส่ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ตามปากตามลิ้นของแต่ละบ้านแต่ละคนแต่ละครัวเรือนนะครับ ผัดผัดให้เข้ากันให้ทั่วถึงตัวกระทะครับ
ใส่น้ำใส่สักนิดหนึ่ง
มาตามด้วยพระเอกของเราใบกะเพรา หอมหอม ใส่ลงไป ตามปริมาณใส่ตามปริมาณความชอบความหอมแต่พูดถึงใบกะเพรานี่ใส่เยอะๆยิ่งดีครับนี่เป็นสมุนไพร และก็มีประโยชน์ด้วยปลูกแบบเกษตรตามแบบเกษตรอินทรีย์ไร้สารพิษครับนี่ โอ้กลิ่นหอมขึ้นมาชวนหิวชวนอยากชวนกิน ชวนแซ่บนัวนำกันแหละครับนี่ ทำง่ายๆใช้เวลานิดหน่อย แต่ความแซ่บนี่ สุดยอดล้ำเลิศล้ำเลิศเมนูประจำบ้านครัวเรือน เสร็จเรียบร้อยตักใส่ถ้วยใส่ชามนี่เตรียมพร้อมอยู่พร้อมกินครับนี่กลิ่นหอมหวนชวนหิวแล้วครับ
น้ำมันหวาน
นูน ยัดลงไป นี่นะคร
เป่าน้ำมันั
บ
เป่าน้ำ
มาครับมาครับผมมากินอยู่นำกันครับนี่เสร็จเรียบร้อยใส่ถ้วยใส่ชาม พร้อมอยู่พร้อมกิน สีสัน
ไหนนะเอา
กินแซ่บแบบบ้านๆอาหารบ้านทุ่งครับ
น้ำที่ล้างซอย ไหนอันยาซอยให้นี่